มาแฟนคลับยังตามกันมาจนถึงทุกวันนี้คิดดูดิ โอ้โห แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเลยนะครับ อีกหลายดาครับ ผู้ผลิตและผู้กำกับละครเล่ห์ร้ายเกมลวงนะครับ สวัสดีครับพี่เติ้ลครับ เชิญด้านนี้เลยครับพี่โอเค
สวัสดีครับ
พี่เติ้ลครับ
ครับ
วันนี้มาถึงนะครับพี่ ที่มีทั้งความร้ายและความลวงมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราก็ใช้เวลาถ่ายทำกัน ไปเป็นเวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันแล้วรวมถึงตัดต่อนะครับก็
ครับ
วันนี้จะได้ on air แล้ววันพรุ่งนี้นะวันแรก
วันพรุ่งนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องแรกๆที่เราทำกันแบบโดยที่เราออกแบบบทให้มันเป็นแบบแนวแบบซีรีส์ก็คือแบบมันจะจบ
ครับ
ในองค์ของมันแล้วก็ในการเขียนบทครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่สามองค์แบบปกติที่เราเขียนละครเนี้ยปกติอะไรเงี้ยบทละครมันจะมีถึง5องค์7องค์อะไรเงี้ยหมายความว่า
ครับ โหเจ็ด
mid point ของเรื่องอ่ะมันจะผ่าน
ฮะ
mid point แล้วมันก็พลิกไป turning point แล้วก็ไป
ครับ
mid point อีกแล้วก็ไป turning point อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าความสนุกของมันก็คือว่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ
นี่ฮะ โอ้โห
ถ้าพูดเลยก็คือไม่มีใครเป็นคนดีสักคน
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่มีใครเป็นแบบเขาเรียกว่า
เทาๆดำๆหมดเลยเหรอ
มันจะมีความเป็นสีเทาเพียงแต่เฉดสีไหนเท่านั้นเอง
อะไรแบบนั้น
เพราะว่าอย่างบางคนที่เราดูเขาไปเราเชียร์เขาไปอ่ะ
ครับ
เราอาจจะไปเกลียดเขาตอนหลังก็ได้
หรือเปล่า
หรือคนที่เราเกลียดเขาตอนแรกๆเราอาจจะไปชอบเขาตอนหลังก็ได้
ครับ คนที่ถือดอกไม้สีทองแบบนี้ อาจจะเป็นคนดีก็ได้ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้
ส่วนคนที่ยิ้มแบบนี้
ครับ
ความรู้สึกที inner ทีอาจจะประหนึ่งกับดอกไม้ที่น้องเปรี้ยวถืออยู่
ใช่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ตัวละครโดยเฉพาะว่า ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ครับ
แซ่บหมดครับ
โอ้โห ซีนอะไรแบบนี้นะ
ไม่มีใครยอมใครโดยเฉพาะคุณเปรี้ยวและคุณทิสาครับ
แล้ว เขาฟาดกันไม่ยั้ง
ใช่แล้วไม่มีใครยอมใครเลยแต่ว่าคนหนึงอาจจะฟาดแบบเอ้ยอีกคนหนึงอาจจะแบบฟาดด้วยแบบคำพูดแบบนิ่มๆแต่ว่าเชื่อดเฉือนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝั่ง โอเค แล้วฝั่งผู้ชายล่ะพี่เป็นไง
ฝั่งผู้ชายตอนนี้ก็บวชอยู่
สาธุเขาเป็นทหารมาพี่ เขาเป็นพลทหาร
ผู้ชาย ผู้ชายเราก็จะมีเรื่องนี้มีสองคน
ฮะ
พูดถึงคุณโดนัทก่อนคุณโดนัทเขาก็จะเป็นสายแบบหล่อๆ support
โอเค
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็เข้ามา
ครับ
หาตัวละครทั้งหมดเนี่ย
ดีๆดี
ด้ วยปมบางอย่าง มีแบบมีเขาเรียกว่ามี
ครับ
trigger เป็นของตัวเอง
ครับ
ว่า เขาต้องการจะทำอะไรบางอย่าง มี trigger เป็นของตัวเองเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าพี่เบนเนี่ยเอาชีวิตพี่เติ้ลมาเขียนเลย
ชู้ใช่ไหมเล่นชู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เนี่ยเอาบทเขานะบทของพี่เบนนะเป็นเจ้าของ production ใหญ่เลยโอ้ทำหนังทำละคร มีเมียเป็นดารา
มีเมียเป็นดาราเล่นชู้
เล่นชูด้วย เฮ้ยมันคบเราเลยวะเนี่ยพี่ต้น
คบเราคบเรา
เฮ้ยไม่ใช่สิพี่
แต่เราจะไม่น่าจะได้คบแล้ว
พี่แต่อยู่ไหนพี่แต่
โอเคคือของเบนเนี่ยก็คือเขาก็ได้รับบทแบบว่าที่ผมว่าสำหรับตัวเขาเองอ่ะเขาก็พัฒนาเยอะนะ
ครับ
สำหรับการเล่นบทเป็นทวีรักษ์เนี่ยเล่นยังไงให้ มันจะต้องแบบทั้งเท่ด้วยหล่อด้วยแล้วก็เลวระยำต่ำช้า
โอ้โหใช้คำว่าระยำนะพี่นะ
ต้อง
คำคนกันเอง
เออ
ไม่เทาแล้ว
ไม่ทำเป็นคนละเฉดอะไรอย่างเงี้ย
คนละเฉดเลย
แต่ว่ารับรองว่า
ครับ
ตัวละครทวีรัตน์ก็เป็นหนึ่ง หรือตอนนั้นเราขอไปบอกว่าเราอยากได้แบบลุคพระเอกแบบหล่อๆมาเล่นบทนี้ให้แบบดูดีแบบคนดูแล้วแบบไม่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครนี้มันจะทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเขาเลยหล่อสุดเขาบอกว่าถ้าหล่อเนี่ยก็ต้องเป็นเบนสันติราช
ครับ แล้วถึงใจด้วย
ใช่
เอาปรบมือสิครับปรบมือฮะ
โอ้โห
อวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นตอนแรกพรุ่งนี้ต้องดูแล้วนะฮะ
ครับ
ผ่านหน้าจอช่อง 7 HD ก็กด 35 ได้เลย
ได้เลย
นะครับหรือแอปพลิเคชันทาง Netflix นะครับผม
ครับผม
พี่เติ้ลพูดขนาดนี้แล้วเนื้อเรื่องเข้มข้น
ครับ
นักแสดงก็จัดเต็มเพราะฉะนั้น part นี้นะเดี๋ยวเชิญนักแสดงมาพูดคุยด้วยดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะต้อนรับคุณฐิสาวริฏฐิสาคุณเปรี้ยวทัศนียาคุณโดนัทพัฒนพลและคุณเบนสันติราชครับ โอเค เชิญเลยครับผมมาครับ
อยู่ข้างคุณดีกว่า
มาเลยครับมาอยู่ข้างนิวหนวดได้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวรับไมค์นะ เดี๋ยวเชิญเดินขึ้นมานะขึ้นหน้ามาเลยหนึ่งก้าวเลยครับขึ้นหน้ามาก็เลยหนึ่งก้าวนะครับผมนี่มาเลยโอ้โห character ชัดเจนตามสีชุดนะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้สำหรับเล่ห์ร้ายเกมลวงครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีก character ใหม่ๆ อีกบทบาทใหม่ๆ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองชมกันค่ะ คิดว่าหลายๆ คนน่าจะอยากให้ฐิสาแบบได้เล่นอะไรแบบนี้บ้างค่ะ
นะเพราะชีวิตจริงอ่ะนิ่งพอแล้วคุณผู้ชม ในละครขอฟาดเลย
สุดๆ ค่ะเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ใช่แค่ตัวฐิสาฟาด
นะ
คือทุกตัวละครอย่างที่พี่เติ้ลบอก
ครับ
ทุกตัวละครจะมีการฟาดฟันและมีการแก้เกมกันไปกันมาค่ะ ต้องติดตามทุกตัวละครจริงๆ
โอ้โหและ energy กับเปรี้ยวเป็นยังไงสู้เขาได้ใช่ไหม
คนละแบบ
เอาคนละแบบหรอ
ใช่คนละแบบ
ใช่
มันต่างกันยังไงจ๊ะ
ต้องรอดูในละคร
โอเคเลิศมากเป็นคำตอบที่เลิศ
นี่ไม่ยอมบอกไม่ยอม
ใช่ไหม
ปิดจบพอดีเลยนะ
บอก
ค่ะ
ฮะอ่ะเปรี้ยวเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
ความร้ายเราชัดเจนมากเลยนะ
ไม่จริงหนูอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ
ว้าว
ใครจะไปรู้ใช่ไหม
นั่นสิ นะฮะ inner มาจากไหนนักหนานะสำหรับละครเรื่องนี้
ก็ตามบทค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วตัวอิงดาวเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะดูร้ายในสายตาของ ผู้ชมหรือว่าคนดูภายนอกอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าได้ลองแบบติดตามละครของเราไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าที่มาที่ไปของความร้ายกาจของอิงดาวเนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่
นะฮะแล้วชุดพี่ไปมีปัญหาเหรอฮะหรือยังไงคุณโดนัทคุณฟังเปรี้ยวสิ
ไม่มีอะไรฟังพี่ไปดิไม่มีอะไร
โอ้โห จะกินกันเองแล้วนุ่นโอ้โหมานั่งจับชุดอะไรนะไปต่อโอ้โหนะแล้วความรู้สึกที่ได้กลับมาร่วมงานกับฐิสาอีกครั้งเป็นยังไงบ้างเพราะอย่าลืมนะทุกคนเขาเคยเล่นด้วยกันในละครเพลิงพระนางพี่อ้ำนั่งร้องไห้แล้วตอนนี้ลูกหลานตีกันนะกับชาติมาเกิดตีกันเฉยอ่ะเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเล่นละครกับพี่ทีอีกรอบนะคะแล้วก็รอบนี้นะคะไม่เหมือนเพลิงพระนาง เพราะว่าเรื่องนี้เรามีการแบบฟาดฟันกันแบบสุดฤทธิ์นะคะ ก็ใครฟาดมาเราก็ฟาดกลับไม่โกงกันแน่นอนเรื่อง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะเรื่องนู้นก็คือว่า
นะ ครับ
ถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่าตัวฐิสา ไม่สู้เลย
เออร้องไห้อย่างเดียว
จริงยอมอย่างเดียว
แทบไม่พูดเลยยอมอย่างเดียวค่ะแต่เรื่องนี้
ไม่พูดเลย
ครับ
ก็ เหมือนเป็นอีก ภาคหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครยอมกันใช่ค่ะ
ใช่ กลับชาติมาจริงๆ
เออนะ
ไม่มีใครยอมกันแน่นอนใช่
ครับ ไม่ซ้ำกับ character เก่าๆแน่นอนนะฮะ
ไม่ซ้ำแน่นอน
รอดูกันได้พรุ่งนี้นะฮะอ่ะผู้หญิงฟาดกันแล้วผู้ชายมันยังไงนะฮะพี่เติ้ล
ผู้ชายก็จะแบบ
ไปสุดเหมือนกัน
ไป ก็เขาก็จะไปในทางของเขา
ครับ
ไปในทางของเขาอย่างโดนัทเนี่ยเขาก็จะออกแนวแบบพระเอกแบบ
อืม
คุณชายแบบ smart
ยืดเลย เออเอาเลย
แบบ
เออ
เป็นสาย support
เออ
คอยให้กำลังใจนางเอกอะในขณะเดียวกันก็
ใช่ เออใช่
ก็มีเป้าหมายของเขาที่เขาเข้ามา ในแวดวงนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า
และอย่างคุณเบนอย่างที่ผมบอกไปคุณเบน
อ่า
ก็จะเห็นการพัฒนาของตัวละครที่มัน
ไปเรื่อย
ที่ผมจะบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะมันเกิดขึ้นจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ ตอนนี้ผมว่าด้วยบริบทของสังคมอ่ะมันทำให้เห็นว่าตัวละครที่บางทีเราเห็นว่าเขาดูดีมากๆเขาเป็นไฮโซเขาเป็น มีชาติตระกูลที่ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะทำอะไรเบื้องหลังที่มันแบบ ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยซึ่งเราจะเห็นได้จากในบริบทปัจจุบันนี้
ๆอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งดูเรื่องนี้แล้วก็ดูกับเบนเนี่ยจะยิ่งอินว่าเฮ้ยโหมันเหมือนชีวิตจริงเลย
เออ
เพราะจริงๆเราก็เอาแบบหยิบเอาบริบทในสังคมในช่วงนั้นมาเขียนด้วย
เราอินเองหรือเปล่าก็อย่างที่ว่าเอาชีวิตคุณเติ้ลมาทำหรือเปล่าโอ้โหอ่ะและใครที่ชอบดราม่านะฮะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนโดนัทออกตัวก่อน
ใครที่ชอบด่ามา
เออและใครชอบดราม่าขออนุญาตนะฮะ เอาสิขออนุญาตนะ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
<laughs> ว่าคุณโดนัทพูดหน่อยว่าวันนี้เราอนุญาตแบบถูกต้องเนาะออกจากกรม
อ๋อ ก็คือวันนี้นะครับลาจากกรมทหารมาเพื่อมาโปรโมทละครนะครับผม
เออ
ยืนยันตรงนี้ใช่ไหม
ยืนยันอีกรอบหนึ่งเลย
แค่นี้ ครับผม
นะฮะอ่ะพูดถึงบทบาทในละครเรื่องนี้หน่อยครับโดนัทครับ
ครับในเรื่องนี้นะครับผมก็ได้รับบทเป็นไทม์นะครับผมก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าตัวละครนี้มันโผล่มาได้ไงมันเกิดขึ้นมาได้ไงแต่ว่ามันจะค่อยๆเฉลยแล้วก็ให้ได้รู้ว่าทำไมตัวไทม์เนี่ยมันถึงต้องมาคลุกคลีกับครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีให้มาเฉลยเรื่อยๆใช่
เล่าไม่ได้เล่าแล้วเดี๋ยวปม
เดี๋ยวมัน spoil แล้วแบบมันไม่สนุกเนาะ
คือจริงๆเนี่ยผมว่าเชื่อเนี่ยนักแสดงทั้งหมดที่อยู่แล้วตรงเนี้ย
ครับ อยาก
จะมีความคิดว่าเอ๊ะพูดได้ขนาดไหนเพราะว่ามันมีปมในเรื่องมันมีปมเยอะไง
เออระแวงแล้ว เอามันเยอะมาก
มันเยอะเดี๋ยวพูดไปนี้เดี๋ยวคนดูจะดูแล้วไม่สนุก
นะครับเพราะฉะนั้นพูดได้แบบผิวๆพอ
ใช่
ว่าละครเรื่องนี้เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมาก
<laughs> เอาแซ่บ
พูดตามอ่ะ
ก๊อฟ
ปังไงปัง
ก๊อปปี้คำตอบเขามากเลยคุณโดนัทอ่ะแล้วความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับทั้งเป็นยังไงบ้าง คุณโดนัทครับคุณโดนัทอ๋อตายแล้วคุณเหม่อลอย
ใช่ไหม
คุณอยากกลับกรมกองการสัตว์ป่า
ไม่นิวถามเขาอะถามแบบนี้ไม่ได้
เอาทำไมล่ะฮะ
มันเพราะเขาไม่คุ้นชินเราออก
ต้องถามยังไงนะ
อ๋อ พลทหารโดนัท
ครับ
ผมขอสอบถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงทุกคนตรงนี้ครับ
ถามปกติก็ได้ ถามปกติก็ได้
โอเค
เออ ก็ตอนแรกต้องบอกว่าตื่นเต้นครับผมแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกับพี่เติ้ลอีกครั้งหนึ่งครับผมต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นโจทย์ยากอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันที่ได้กลับมาทำงานครับก็
ใครจะไปรู้ ครับ
ต้องบอกว่า ชื่นชมนักแสดงทุกคนแล้วกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆครับผมแล้วก็แต่ละบทบาททุกคนมันก็ยากเหมือนกันแล้วก็ แต่ละซีนแต่ละฉากที่เราถ่ายกันนะมันฟาดฟันกันตลอดนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับเรื่องนี้ครับ
โอ้โห โดนัทนะครับผมอ่ะไปต่อบ้างกับพระเอกที่ฮอตที่สุดในช่อง 7 HD ครับคุณ ละครเขา on นี่4วันติดเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
นั่นแน่
เพราะว่า ไม่ได้ออนมาเกือบ2 ปีแล้วครับ
เอาละ ตอนนี้ก็ on ฉ่ำ
ครับ
นะฮะมาเรื่องนี้กันบ้างครับเล่ห์ร้ายเกมลวงครับพี่
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะความร้ายกาจอยู่กับคุณหมดเลยนะเนี่ย
ก็เป็นอีก character หนึ่งที่ พลิกบทบาทค่อนข้างที่จะเยอะครับ ตอนแรกก็ มีกังวลเล็กน้อยแล้วว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ มันค่อนข้างเป็นบทที่ เราไม่เคยเล่นมาก่อน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เราจะทำได้หรือเปล่าทำออกมาดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยด้วย น้องสองคนเขาเคยเล่นมาด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
ยังไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาคุยกับพี่เติ้ลมาปรึกษากับพี่เติ้ลอะไรเงี้ยว่า เราจะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่า เราจะเล่นแบบนี้แล้วมันจะคนมันจะเชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามทำการบ้านให้มันหนักหนักเรื่องนี้ยากมากค่อนข้างที่จะหนัก เพราะว่าก่อนที่จะมาถ่ายทำในแต่ละคิวในแต่ละวันเนี่ยผมก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนัก ทำการบ้าน เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ ใส่กระเป๋ามาเต็มที่เลย แต่ว่าพอมากองเราก็
ครับ
หากระเป๋าให้มันใหญ่ขึ้น เผื่อเวลาแบบพี่เติ้ลมาใส่อะไรเพิ่มเติม
ครับ
เพื่อให้ซีนนั้นมันดูสนุกดูสมบูรณ์ดูแบบ มีสีสันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็โชคดีด้วยที่ได้พี่เติ้ลมา
ครับ
guideline ในตัวละครนี้ครับ
นะต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ไม่จม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมพี่บอก
ตัวบทเขาไม่จมอยู่แล้วครับ
โอ้โห
บทเขาไม่มีทางจมอยู่แล้วเขาจะ
เออนะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นนี่เขาโอ้ยขนาดเนี้ยคืออยากจะบอกว่ามันเข้มข้นมากจริงๆเพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับพี่เติ้ลครับเคมีแต่ละคู่ฮะเอาผู้หญิงกับผู้หญิงก่อนที่ฟาดกันพี่คิดว่าไง
ครับ
โอ้ยผมรู้สึกว่าสนุกอะพอดูที่สาเล่นกับเปรี้ยวเขาคู่กันจริงๆแล้วจะเรียกได้ว่าเขาสองคนเป็น ตัวเอกหลักที่เป็นเส้นของ เรา ภาษาเขียนบทเราจะมักว่าเป็นกระดูกสันหลังของเรื่อง
ครับ กระดูกสันหลังของเรื่อง
แบบว่าสองคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือนกระดูกสันหลังของโครงเรื่องทั้งหมดในการเดิน
ครับ
เดินไปนะเพราะว่าโชคดีมากที่ได้เขาสองคนมาเล่น
ครับ
แล้วก็ ผมว่ามันเหมือนเป็นมวยที่แบบว่า พอฟัดพอเหวี่ยงกัน
เอ
มันดูแล้วแบบเอ้ยแบบมันน่าเชื่อว่ามันจะแพ้มันจะชนะมันจะผัดกันแพ้ผัดกันชนะได้
อ ครับ อืม
อย่างเงี้ย
ขึ้นวันลุมพินีได้เลยเปรี้ยวฐิสา
ใช่ ใช่
ฟาดกันไม่หยุดอ่ะแล้วหนุ่มๆล่ะฮะสำหรับเคมีของสองคนนี้
ก็ดีครับอย่างที่บอกไปเลยว่าคือ
ครับ
ทั้งเบนแล้วทั้งโดนัทแล้วรวมถึงน้องใหม่คุณวินนะครับแล้วก็คุณแทน
ครับ ครับ ครับ
ทนายทัตเตโอใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะ
แทนตะวันทัดเดโอครับ
ทานตะวันชื่อเหมือนผม คือผู้ชายเรื่องนี้
ครับ
แน่ๆเลยถ่ายมาหล่อทุกคน
เอ๊ะ confirm เรื่องจริงหลอกทุกคนจริง
อันเนี้ยถ่ายมาหล่อทุกคนนะแล้วทุกคนก็มีบริบทของตัวเองให้เล่น
เออ ครับ
ทุกคนมีเป้าหมาย
อืม
ในโกของตัวเองหมดไม่มีใครแบบมาแล้วแบบมาแต่เป็นเพื่อนเพื่อนมาเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเฉยๆหรือเป็นลูกน้องแล้วมาเดินตามอย่างเดียวไม่ใช่ทุกคนจะมีบทบาทของตัวเองหมด
อ่า นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับพูดขนาดนี้เรามีนักแสดงที่มาเสริมทัพความเข้มข้นของละครเรื่องนี้ด้วยนะครับผมต้อนรับคุณชิงชิงคณิษฐาคุณเชอรีนสตาฟฟี่ครับคุณวินพวัฒน์และคุณยาหยีมาริยาชาติครับเชิญครับ
ผมจะบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะมันจะมี2เลเวลคือเลเวล
ยังไงฮะ รุ่นพี่
รุ่นพี่
อ่า
รุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง
รุ่นน้อง
แล้วที่สำคัญคือ รุ่นพี่เนี่ย manipulate
ครับ ทำไมฮะ
คือแบบบงการให้บางทีเนี่ยมันรุ่นพี่ที่อยู่ในวงคือ
ครับคอย control
เปรี้ยวกับฐิสาเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิง
ครับ ตัวแม่ละดาวค้างฟ้า
ใช่ไหมครับ แล้วก็สองคนนี้จะเข้ามาในวงการบันเทิงใหม่
เป็น new star ของวงการ
ใช่แล้วก็เลย
อ๋อคือน้องๆเนี่ยเป็นหมากให้สองคนนี้เดินเกม
ใช้ ถูกต้อง
ฟาดกัน
ใช่
อู้ตายแล้วจริงๆ
ใช่
ปกติเธอเป็นคนคุมเกมนะนี่ต้องมาเดินเกมเหมือนเขาเหรอเนี่ย
ไม่เราก็แบบ อยากเป็นซุปตาเหมือนรุ่นพี่ไงเราก็ต้องคอยแบบให้เขาช่วยเหลือ
ว้าว เออ
ค่ะ
นะฮะอ่ะบทบาทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับชิงชิงครับ
ก็คือเป็น เด็กสู้ชีวิตค่ะแบบทำงานหาเงินแบบเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ชีวิตจริง
แล้วก็อยากจะมีความฝันอยากจะเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โด่งดัง
ครับ นะฮะแล้วความโด่งดังกว่าจะไปถึงจุดนั้นมันต้องมีคู่แข่งถูกไหมคู่แข่งคือใคร
ใช่นี่ค่ะคนข้าง
โอ้โหนี่เลยโอ้โหดูสายตาด้วยน้องเชลีนนะฮะเชลีนเป็นยังไงต้องไปฟาดกับชิงชิงอ่ะ
อ่า
ก็สงสารพี่ชิงมากเลยค่ะ
<laughs> ทำไมไปสงสัยเขาทำไมจ๊ะ
หนูแรงเยอะแล้วรู้สึกว่า พี่เขาบอบบางมาก เพราะว่าเป็นอิจฉาแบบว่าต้องแบบตบกันขย้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็แบบ สงสารแต่ว่าพี่เขาก็สู้พี่เขาสู้
inner inner น้องเขาดีมาก
พี่เชื่อนะฮะคือจริงๆแล้วชิงชิงเนี่ยเขาเป็นคนทนไม้ทนมือนะฮะหนูจริงๆไม่ต้องออมแรงเลยเขารับได้
เขารับได้แต่ว่าแบบ
ก็เกรงใจอะเนาะ
เกรงใจค่ะเพราะว่าแบบไม่เคย ร่วมงานกับพี่เขาก็เลยแบบอาจจะเกรงๆบ้างค่ะ
คนนี้เชอรีนคืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้คือแซ่บเลยนะฮะเฉียวเนี่ยตาม character ตัวจริงเขาเลยจริงๆหนูเล่นเป็นใครในเรื่องนี้
เล่นเป็นเอวาค่ะเป็นหลานของอาดาวค่ะของพี่เปรี้ยวก็
ครับ
น้าเป็นยังไงก็หลานก็เป็นอย่างนั้นนะคะพี่
อ่ะคนดีแน่นอน100% คุณโทษนะคุณน้าถือดอกไม้สีทองขนาดนั้นหลานจะเป็นยังไงล่ะ
ใช่ไหมคะ
เออนะฮะ
ก็ ค่ะ
พี่วินล่ะคะสวัสดีนะครับพี่วิน
สวัสดีครับ
มาเล่นเรื่องแรกกับเรา
กับช่อง 7 HD เหรอเอาปรบมือสิคะ
ใช่ นี่เรื่องแรกนะเรื่องแรก
เรื่องแรก
เรื่องแรก
ในชีวิตเลย
ในชีวิตของการแสดงเลยเหรอพี่
ครับ
โอ้โหพี่
จริงๆวินเป็นนายแบบจะบอกเป็นนางแบบว่ะเฮ้ย
จะแบบไม่ได้
เป็นนายแบบวินก็เป็นนายแบบ
ครับ
แล้วเราก็เขาก็เรียนการแสดงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ไปเจอเขาเราก็เลยเฮ้ยโอ้โหหน่วยก้านดีมาสิ
เขามีเสน่ห์เนาะ
ใช่อะไรเงี้ย
จากใจคนที่แอบดูไปแล้วนะตัวละครพี่วินมีเสน่ห์มากพี่ในละครเรื่องนี้มันดูลึกลับอุ๊ยนี่อวยเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยโดนัทกับพี่เบนยังไม่อวยขนาดนี้เลยนะอันนี้พูดกับตัวเองอ่ะพี่ครับเล่นเป็น character อะไรนะครับ
ผมเล่นเป็นคุณภูเบศครับ เป็น ลูกน้องของ คุณรัฐ
ครับผม
ฝากตัวรับใช้นาย
ฝากตัวรับใช้ได้เหรอ
ครับผม
เออแล้ว
ให้เขาเล่าแค่นี้พอ
เอาแค่นี้เลยเหรอ
ให้แค่นี้พอไม่ได้เล่ามากกว่านี้เดี๋ยวจะ spoil แล้วให้รู้แค่นี้
นายเขาคือใครบอกได้ไหม
นายเขาคือ
คุณรัฐ
สุริรัตน์
เอาคุณเบน อ่ะระหว่างพี่วินกับพี่เบนในเรื่องใครเลเวลความดีมันมากกว่ากันพี่
ต้องเจ้านายผมดีกว่าผมอยู่แล้ว
อ๋อเจ้านายดีกว่า
ใช่ครับ
โอเคได้เยี่ยม น่าจะรับเงินมาเยอะมาก <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะฮะอ่ะลำดับต่อไปครับ new star ของเรายาหยีปริยชาตินะครับ
ค่ะ
ยาหยีเป็นไงบ้างเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าไม่เคยเล่นกับพี่ๆหลายคนเลย เคยเล่นแต่กับพี่โดคนเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็บทบาทค่อนข้างที่จะแบบว่า spoil เยอะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
คือแบบ
เห็นไหม
เอาง่าย
เขาก็เป็นหนึ่งในคีย์ของเรื่องที่แบบกุมความลับของตัวละครหลายๆตัวไว้
ครับ เขากุมไว้ อ่ะแล้วไม่อยากพูดหมดซีนไม่ได้พูดเลย <laughs> เธอแต่เรื่องนี้อะไรรู้ป่ะเธอโชคดีมากเลยนะเพราะว่ามันโอบอุ้มไปด้วยนักแสดงคุณภาพหนูภูมิใจขนาดไหนเล่นละครเรื่องนี้
ๆใช่หนูภูมิใจมากเพราะว่าตอนแรกหนูอะตื่นเต้นกับการเข้าฉากกับพี่ๆเขามากตอนแรกหนูเกรงมาก
ครับ ครับ
คือ โอ้ย spoil ไม่ได้อีก
ไม่ได้เลยเหรอแค่ความรู้สึกก็ไม่ได้เหรอหนูลูก
ใช่คือหนูอ่ะเล่นกับพี่เปรี้ยวแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นมากคือหนูอะดูหน้าทุกคนแล้วแบบสวยจังเลยอ่ะ
ครับ
คือหนูยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยก็เขินตอนแรกเขินเขินจริงๆเขินพี่ๆเขาทุกคนเลยค่ะ
ครับ
พี่โดก็สวยเหรอ
พี่หนูก็นิดนึงเปล่านะ
เออดูลองเลสิ อนุโมทนาบุญครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคอ่ะพี่เติ้ลครับ ทั้งหมดเลยบรรยากาศการทำงานเบื้องหลังกองนี้เป็นยังไงครับพี่
ก็สนุกสนานครับเรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้ยเชื่อกองถ่ายพี่เติ้ลอาหารอร่อยมาก จริง
ๆก็ คือบรรยากาศในกองก็เราก็สนิทกันนะแล้วก็ พยายามทำบรรยากาศในกองให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัด ในการที่เราจะออกกองนะฮะฉะนั้นจำนวนซีนมันอาจจะ เยอะพอสมควรแต่ว่าโชคดีที่ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในนี้ทำการบ้านมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันจะไปยากมันจะเป็นเรื่องของเทคนิคในการถ่ายทำมันจะไม่ใช่แบบไปถึงแล้วแบบเฮ้ยบางคนจำบทไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างนางเอกของเราเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยโอ้โหบทยาวแบบแต่ละคน
เชื่อ
เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยครับก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็อยู่ในใจใครหลายๆคนนะครับที่ได้ติดตามชมเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวง
เจอกันได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่อง 7 HD วันพรุ่งนี้ตอนแรกนะครับ 20:30 น.อันนี้สุดท้ายแล้วฮะคืออยากให้ทุกๆคนฝากผลงานละครเรื่องนี้กับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับเริ่มจากพี่เติ้ลก่อนได้เลยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ต้องเอาใจช่วยกันนะครับเพราะว่าใน เราก็พอทราบอยู่นะในแวดวงของวงการ ซีรีส์หรือละครเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบซบเซาหน่อยนะครับก็อยากจะให้แบบว่าให้พี่ๆเนี่ยช่วยกันกระจายข่าวให้เราได้แบบเขาเรียกอะไรนะมีคนมาดูเราเยอะๆมันจะได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ ก็หวังว่าจะชื่นชอบครับ
ครับโอเคครับพี่เติ้ลตะวันครับต่อไปครับคุณยาหยีครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะคือทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากจริงๆค่ะแล้วก็เนื้อหาก็คือพลาดไม่ได้สักตอนเลยนะคะคือถ้าพลาดไปก็คือจะเริ่มมีความปวดหัวขึ้นมาแล้วในตอนต่อไปนั่นเองค่ะ
วินครับ
ครับผมก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยครับผมอ่านบทไปแล้วก็ตื่นเต้นไปในทุกๆตอนเลยอยากอ่านต่ออยากอ่านต่อไปเรื่อยๆเลย มันจะน่าเสียดายมากถ้าเกิดไม่ดูกันฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงค่ะเป็นละครที่เข้มข้นแล้วก็บทแปลกใหม่แล้วก็มีอะไรพลิกผันตลอดเลยค่ะก็ไม่อยากให้พลาดนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะฝากความแซ่บของ part รุ่นน้องด้วยนะคะรับรองว่าแซ่บไม่แพ้รุ่นพี่แน่นอนค่ะ
เลิศเวอร์อ่ะส่งไปต่อครับไปที่ฐิสาวริฏฐิสาครับ
ค่ะก็ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งนักแสดงเบื้องหน้า ทั้งทีมงานเบื้องหลังและทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการ ทำละครเรื่องนี้ขึ้นมานะคะเราตั้งใจจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจได้ดูอะไรใหม่ๆนะคะ ฐิสาคิดว่าเรื่องนี้จะได้เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับช่องแน่นอนนะคะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยค่ะเล่ห์ร้ายเกมลวงค่ะ
ค่ะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อิงดาวในเรื่องด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกันค่ะไม่ได้ร้ายอย่างเดียวนะคะ <laughs> ก็อยากให้อยู่ทีมอิงดาวบ้างก็ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
แบ่งใจหน่อย
ครับส่วนผมนะครับก็ขอฝากเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงด้วยนะครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากนะครับก็อยากให้ดูกันนะครับผมทั้งทีมงานของพี่เติ้ลแล้วก็ทางทีมงานนักแสดงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเล่ห์ร้ายเกมลวงครับ
ครับอ่ะและนี่คือการฝากละครที่ดีที่สุดในวันนี้จากคุณเบนสันติราชครับ
ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมา ร่วมเริ่มเล่นเกมมาพร้อมกันนะครับมารวมกันพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะครับทางช่อง 7 HD นะครับกด 35 นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ติดตามได้ทาง Netflix นะครับ
ครับพี่เบนสันติราชครับและนี่คือทีมงานเล่ห์ร้ายเกมลวง ลำดับต่อไป อ๋อเสียงมาลอดลอดลอด คุณแม่เพิ่งตื่นเหรอ งานจะจบแล้วนะ เสียงกรี๊ดเพิ่งมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวต่อไปครับผมเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ่ายภาพนิ่งนะครับกับ ทีมของนักแสดงและผู้จัดนะครับละครเล่ห์ร้ายเกมลวงเชิญครับเดี๋ยวทีมงานเก็บไมค์นะครับทุกคนถ่ายรูปหน้า backdrop นะครับโอเค เดี๋ยวยืนชิดกันนิดนึงครับผมครับเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนครับห้ามพลาดเลยนะฮะ